สวัสดีครับผมบ่าวภูไทพากินพาเที่ยวครับผม วันนี้จะมา พามาซื้อเฉาก๊วยครับผม เฉาก๊วยนมสดนะครับ ของคุณลุงครับผม <laughs> ผมเอาเฉาก๊วยนมสด เอาเอาแก้วใหญ่นะ ครับใหญ่ใช่ไหมครับ อ๋อ นี่ผมเฉาก๊วยนมสดของคุณลุงครับผม น่ากินมาก อันนี้เป็นน้ำเกล็ดน้ำตาลนะครับ
ครับ
อ๋อ นี่ เฉาก๊วยนมสดครับผมของคุณลุงนะครับ น่ากินมากแล้วก็น้ำใบเตยครับผม นี่นะเดี๋ยวซื้อของคุณลุงก่อนครับ แป๊บหนึ่งครับ น่ากินมาก อืมเฉาก๊วยจากพิษณุโลก เฉาก๊วยพิษณุโลกครับผม <coughs> เสร็จเรียบร้อยครับเท่าไหร่ครับ
ยี่สิบ
ยี่สิบ อ๋อครับผม
อันนี้ยี่สิบถ้าชาเขียวยี่สิบห้า
อ๋อครับผม ตามราคานี้ใช่ไหมครับผม นี่ผมเฉาก๊วยนมสดนะครับ แก้วละยี่สิบบาทนะครับถูกมากน่ากินมากเดี๋ยวต้องรอชิมก่อนครับผม อืม สดชื่นมาก โอเคครับผม ร้านลูกค้าเยอะมากเลย เฉาก๊วยผมของคุณลุง อากาศร้อนๆครับผมต้องกินเฉาก๊วยของคุณลุงครับผม นี่เป็นเฉาก๊วยนมสดครับผม แล้วก็ใส่เกล็ดน้ำตาลครับผม อร่อยมาก อืม สดชื่นครับผม โอเคผมเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ